สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราช่อง พลายทองคำน้องภูเบศนะคะ วันนี้น้องภูเบศนอนเล่นฟางนะคะ เขานอนเล่นฟาง นี่นะคะ น้องชอบเล่นฟาง นอนเล่น อืม ตูม เห็นพุงออกมาเลย นอนไปเห็นพุงออกมาเลย อ้วน ทำไมหนูอ้วนจังเลยเนี่ย อืม เจ้าอ้วน หมูอ้วน <laughs> น้องอ้วน น้องอ้วน น้ำอ้วนเล่นฟาง อืม อืม แน่อย่าเล่นไม้นะ ภูเบศนอนลงไปเลย อืม เชื่อฟังดีมาก เป็นคนดีมากเลย เชื่อฟังพี่ด้วย นอนเล่น สนุกไหมอ่ะ หืม แม่พลอยยืนดูนะ <laughs> ดูดู ดูน้องทำ <laughs> อ้าว หุ่นแล้วเหรอ เป็นหุ่นแล้วหนู ตัวสูงจังเลยเนี่ย <laughs> ทำไมหนูอ้วนอย่างนี้เนี่ยภูเบศ หืม ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย นิ่งเหมือนหุ่นเลย จ้าเอ๋ ยังไม่ตื่นกล้องอีกเหรอหนู ยังไม่ตื่นกล้องอีกเหรอคะ อ้วนนะอ้วน ตุ่ม นอนดีๆ นิ่งๆ อยู่เฉยๆ เอ๊ เฮ้ <laughs> ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ